เมืองเก่าสงขลาอายุมากกว่า 200 ปี มีสถาปัตยกรรม ศิลปะวัฒนธรรม 3 รูปแบบ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สร้างชุมชนให้อยู่ร่วมกันอย่างเข้มแข็ง สงขลาสู่เมืองมรดกโลก ช่วยกดไลค์แชร์และติดตามด้วยค่ะ เมืองเก่าสงขลามี2แห่งคือ เมืองเก่าเขตเทศบาลและเมืองเก่าฝั่งเขาแดงทะเลสาบสงขลา คุณสืบสกุลบรรยายว่า อำเภอสิงหนครย่านเขาแดง เป็นสังคมยุคแรก เรียกชาวไทยมุสลิม ปกครองโดยสุลต่าน ขึ้นตรงกับกรุงศรีอยุธยา สมัยพระเจ้าเอกาทศรส และสุลต่านสุไลมาน คือสุลต่านที่นำความเจริญสู่เมือง มีการสร้างป้อมปืนปราการ 18 แห่งไว้ป้องกันเมือง สมัยกรุงธนบุรี มีชาวจีนเข้ามาสวามิภักดิ์และสร้างคุณงามความดี ชื่อจีเจี้ยงแซ่เฮา จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมือง ย้ายเมืองมาด้านล่าง เรียกชาวไทยจีน สมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 3 ท่านทรงมีพระมารดาเป็นชาวสงขลา คือเจ้าจอมมันดาเหลี่ยม ได้ส่งขุนนางมาดูแลเมืองสงขลา จวบจนสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองเป็นแบบมณฑล เรียกชาวไทยพุทธ อยู่ตรงข้ามกับเขาแดง คือสงขลาปัจจุบัน ถนนสายประวัติศาสตร์ แสดงให้เห็นความเจริญแต่ละยุคสมัย เป็นเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรม จากการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เป็นสถาปัตยกรรมผสม ชิโนยูโรเปียน ตัวอย่างวังยะหริ่ง ถนนนครนอก เป็นสถานที่ที่ติดกับฝั่งทะเลสาบ เป็นท่าเรือด้านการค้าขาย มีโรงสีหับโหหิน แสดงให้เห็นเกี่ยวข้องกับการเพาะปลูก ถนนนครใน เป็นพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์เสริมสร้างคุณค่าด้านศิลปะ ถนนนางงามหรือถนนเก้าห้อง มีเจ้าพ่อหลักเมือง ศาลเจ้าพ่อกวนอู สถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ศูนย์รวมจิตใจชาวไทยเชื้อสายจีน ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ